ใจที่ยินดีในการฟังพระสัทธรรม วันนี้อาตมาจะได้นำพระธรรมในหัวข้อที่ชื่อว่า ผู้ไม่อิ่มในปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ได้แก่อะไรบ้างล่ะ ก็เครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยและก็ยารักษาโรค การที่เราเนี่ยไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเพียงพอ มีความมักมากในปัจจัยสี่มันจะทำให้เราเกิดโทษอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาฟังในพระสูตรนี้ซึ่งอาตมาได้นำมาจากในพระสูตรที่ชื่อว่าจักกะวากะชาดก เป็นชาดกที่ว่าด้วยนก นกที่ชื่อว่าเป็นนกจักภาคนะเป็นนกก็คือพระโพธิสัตว์นั่นเอง ที่ บำเพ็ญบารมีแล้วก็เกิดอยู่ในอัตภาพของนกจักภาค ซึ่งเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าอาศัยภิกษุรูปหนึ่งในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังทรงพระชนอยู่ ภิกษุรูปนี้มีความพิเศษลักษณะพิเศษของเขาก็คือไม่อิ่มด้วยปัจจัยสี่มีจีวรเป็นต้น คำว่าไม่อิ่มก็คือกระหายนะอย่างเวลาเรากินแล้วรู้สึกไม่อิ่มเราก็จะขวนขวายดั้นด้น นะหามันจนให้รู้สึกว่าพึงพอใจในตอนนั้น ภิกษุรูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะแสวงหา อามิสต่างๆมีจีวรเป็นต้น นะ ในทุกๆที่ที่ตนมีสิทธิ์จะไปได้เช่นกิจนิมนต์ นะเวลามีกิจนิมนต์พระบางวันนี้จะแย่งกันเลยนะ ไม่ให้นี่คือโกรธคนจัดกิจนิมนต์นี่ก็ต้องวางใจให้ดี วางผิดนิดเดียวเอาก็ถูกว่าว่าทำไมนิมนต์แต่วัดแต่รูปนี้นิมนต์ไม่ไม่มันนิมนต์ผมเลย นะก็คือใจมันน้อมไปที่หวังลาภสักการะจากกิจนิมนต์นั้น นี่แหละก็ยินดีในกิจนิมนต์ นะยินดีในสังฆภัตทั้งหลาย ยินดีในปัจจัยทุกๆปัจจัยที่ตนเองพึงจะติดข้องอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะพอใจอยู่แต่ในเรื่องอามิสเท่านั้นอามิสก็วัตถุสิ่งของต่างๆนะมีจีวรเป็นต้น ครั้งนั้นภิกษุผู้มีศีลทั้งหลายเนี่ย หวังดีอนุเคราะห์กับภิกษุรูปนั้นจึงนำเรื่องนั้นนะไป นะกล่าวให้พระผู้มีพระภาค ได้รับทราบพระผู้พระผู้มีพระภาคก็เลยตรัสเรียกภิกษุนั้นมาแล้วก็ถาม ภิกษุรูปนั้นก็ตอบว่าใช่กระผมเนี่ยเป็นผู้ที่มีความมากยินดีในอามิสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสกับภิกษุนั้นว่าภิกษุเธอบวชในศาสนาที่จะนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้เหตุใดจึงเป็นผู้ที่เหลาะแหละ ขึ้นชื่อว่าความเหลาะแหละนั้นเป็นเรื่องลามกมาก เป็นสิ่งที่ไม่ควรคือใจเป็นมากด้วยอกุศล ก็ได้ชื่อว่าลามกในที่นี้ แม้ในกาลก่อนนะไม่ใช่ว่าชาตินี้เท่านั้นนะที่เธอเป็นอย่างนี้แม้ในกาลก่อนเธอก็อาศัยความเหลาะแหละนี่แหละไม่รู้จักอิ่มด้วยศพช้างเป็นต้นอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองพาราณสีกับต้องเข้าไปอยู่ในป่าใหญ่ เพราะฉะนั้นพระองค์พระผู้มีพระภาคจึงได้ เล่าในอดีตกาลของภิกษุรูปนั้นให้ฟังดังนี้ ว่าในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ ในพระนครพาราณสีมีกาผู้เหลาะแหละตัวหนึ่งก็คือภิกษุผู้นี้แหละนะ ในสภาพปัจจุบันที่เป็นภิกษุผู้มักมาก ในปัจจัยสี่ ในสมัยที่เกิดเป็นกาก็มีความเหลาะแหละนี่แหละ เช่นเดียวกันไม่รู้จักอิ่มด้วยซากศพเป็นต้นแสดงว่ากาตัวนี้เนี่ยมักจะยินดีในพวกซากศพทั้งหลาย ถึงขนาดว่าช้างตัวใหญ่แล้วก็ไม่อิ่มนะหมดจากที่นี่ก็ไปกินที่อื่นกินอยู่เรื่อยๆก็เป็นปกตินะสัตว์อะไรก็หิวนั่นแหละแต่ความโลภอ่ะมันไม่ไม่เท่ากัน นะก็จะรู้สึกถึงแม้บางทีอิ่มแล้วก็อยากจะกินอยู่อ่ะ ความอิ่มก็อย่างหนึ่งความอยากมันก็อีกอย่างหนึ่งคือท้องมันเต็มที่แต่ไอ้ใจที่มันอยากจะลิ้มรสมันยังไม่หมด ก็พยายามจะกินเข้าไปเรื่อยๆ กาตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ไม่อิ่มด้วยซากศพทั้งหลายมันก็จึงไม่เพียงพอในเมืองพาราณสีจึงคิดว่าเออป่านี่มันเป็นยังไงนะ มันคงจะมีอาหารอะไรที่จะทำให้เราเนี่ย ขัดความอะไรนะบรรเทาความอยากไปได้นะก็จึงเข้าไปในป่าไม่สันโดษคือไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แม้ในป่าด้วยผลาผลในป่านั้น ป่านั้นมีผลไม้อะไรก็ไม่เพียงพอก็รู้สึกไม่สะใจยังไม่ไม่อิ่ม ก็เที่ยวไปในฝั่งแม่น้ำคงคาในขณะนั้นเนี่ยอีกากาก็ได้เห็นนกจากภาคสองตัวผัวเมีย ซึ่งก็คือพระโพธิสัตว์ อยู่ในอัตภาพเกิดเป็นนกจากภาคอยู่กับเมียของเขา กานั้นจึงคิดว่าเอ๊ะนกเหล่านี้ทำไมผิวพรรณงามนะปีกก็สวยขนก็สวย นกเหล่านี้กินอะไรเป็นอาหาร เราคงต้องกินอาหารที่ดีแน่เลยนะ คงจะได้กินเนื้อปลามากมายอยู่ในฝั่งแม่น้ำคงคา แม้เราเนี่ยก็จะถามนกเหล่านี้ว่ากินอาหารอะไรจึงทำให้ผิวพรรณเนี่ยงดงาม นะหวังจะมีผิวพรรณสวยเพราะอีกาตัวดำใช่ไหม แม้แต่สีของตัวเองก็ไม่พึงพอใจ เกิดมาสภาพนั้นนะคนเราก็เหมือนกันนะ ผมตรงก็ไปดัด ผมดัดก็ไปยืดเอาอย่างนี้เป็นต้นนะเอานี้คร่าวๆเนี่ยเห็นชัดๆเลย ใครสีผมดำก็ไปย้อมเป็นผมทองใครผม <laughs> ผมทองก็ไปย้อมเป็นผมดำสารพัดไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อีกานี้ก็เช่นเดียวกันอยากจะเกิดมี ขนเป็นสีอื่นบ้างนะ ก็เลยเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ นะ จึงได้กล่าวคาถากับพระโพธิสัตว์ว่า นกจักภาคท่านเนี่ยมีสีสันที่สวยงามรูปงามร่างกายล่ำสันเลือดฝาดก็ดีนะสวดทรงก็งามใบหน้านี่ผุดผ่องเป็นยองใยนะ ท่าน อยู่ที่อาศัยฝั่งแม่น้ำคงคา คงจะได้กินอาหารที่ดีๆมากมายนะไม่ว่าจะปลากราปลากระบอกปลาหม้ออย่างนี้เป็นต้นละกำมังนะท่านจึงมีผิวพรรณที่สวยงาม นะถามเพื่อต้องการจะรู้ พระโพธิสัตว์จึงตอบกับอีกานั้นว่าสหายสิ่งอื่นนอกจากสาหร่ายและแหน แล้วเนี่ย เราไม่ได้ถือเอาเนื้อสัตว์บกหรือสัตว์น้ำมากินเป็นอาหารเลยแม้แต่น้อย สาหร่ายและแหนเท่านั้นเป็นอาหารของเราโอ้โหนะ มีแม่นกอะไรที่กินพวกพืชก็คงจะมีแล้วนะอย่างน้อยก็เนี่ยพระโพธิสัตว์แหละนะไม่ฆ่าสัตว์อื่นเป็นอาหารยินดีแต่เฉพาะสาหร่ายแล้วก็แหนเพราะฉะนั้นการกินอย่างเงี้ยก็จะไม่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นใช่ไหม นะ อย่างนกผู้เป็นผู้ล่าอย่างเช่นนกเหยี่ยวอย่างเงี้ยก็ล่าสัตว์ก็ต้องทำบาปอกุศลกรรมมีการฆ่าสัตว์อื่นเพื่อนำมาเป็นอาหารแต่พระพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่มีจิตที่จะประทุษร้ายบุคคลอื่นเพียงเพื่อยังอัตภาพของตนให้เป็นไป เป็นเรื่องที่ทำได้ยากทีเดียวนะ แต่พระโพธิสัตว์ก็ทำแบบนั้น อีกาฟังนั้นแล้ว จึงกล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่าสหาย เราเนี่ยไม่เชื่อหรอกนะว่าท่านน่ะ จะกินอาหารแต่สาหร่ายกับแหนเป็นอาหาร ขนาดเราเนี่ยกินอาหารที่ประณีตด้วยเกลือด้วยน้ำมันที่ พวกมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในบ้านเนี่ยปรุง แม้จะปรุงด้วยเนื้อที่สะอาดแล้วคลุกเคล้าเราเนี่ยเราไปกินอาหารของมนุษย์เหล่านั้นน่ะ สีเรายังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะ ขนาดอาหารของเราเนี่ยประณีตกว่าท่านนะที่ท่านบอกมานะ สีของเรานะก็ยังเป็นดำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราไม่เชื่อท่านหรอกนะท่าน กลัวจะคนอื่นสวยกว่าเราละมั้ง นะกลัวว่าสัตว์อื่นจะมีผิวพรรณที่สวยกว่าก็จึงไม่ยอมบอกความจริงก็เลยเข้าใจว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยคงจะมุสากล่าวโกหก ลำดับนั้นนะนกจักภาคเพื่อที่จะบอกเหตุถึงตอนนี้ต้องการจะประกาศสัจธรรมแล้วนะ จึงได้กล่าวกับนกจักภาคนั้นว่าอันนี้โยมตั้งใจฟังนะเป็นคาถา ที่สำคัญทีเดียว พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า ตัวท่านน่ะเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย จึงต้องคอยมองดูผู้ที่ผูกเวรในตนเพียงแต่จะกินนั้นก็มีแต่ความหวาดสะดุ้งหวาดกลัวเพราะเหตุนั้นแหละสีกายของท่านจึงเป็นดั่งเช่นปัจจุบัน เพราะท่านน่ะเบียดเบียน เวลาเบียดเบียนก็ชื่อว่ามีศัตรูไหมมีแน่นอน อย่างเวลาเราถูกใครมาเบียดเบียนเราก็ต้องคิดไม่ดีกับบุคคลที่จะมาทำร้ายเราใช่ไหมหรือมาทำร้ายคนที่เรารัก เนี่ยเราก็จะไม่ชอบใจผูกโกรธบ้าง นะเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดเบียดเบียนบุคคลอื่นก็ย่อมชื่อว่ากำลังสร้างเวรให้กับตนเองเวลาตนเองไปไหนก็ต้องคอยระแวดระวังว่าคนที่เป็นเวรกับเราเนี่ย มันจะมาประทุษร้ายเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ไม่เป็นสุขหลับไม่เป็นสุขอยู่ไปในที่ไหนก็ต้องคอยหวาดระแวงใจมันก็ต้องหวาดกลัว ขนาดจิตที่เป็นความหวาดกลัวเป็นโทสะ จิตที่เป็นโทสะย่อมทำรูปธรรมที่เป็นไปเนื่องกันกับจิตนั้นให้หยาบกระด้างเช่นไปกับจิตนั้น จะเห็นได้ว่าคนที่มากมากด้วยความโกรธ คิ้วมันจะขมวดใช่ไหมอาตมายกเว้นนะ <laughs> แต่ก็มีนะความโกรธก็มีเป็นปกติเพราะฉะนั้นคนที่มักมากด้วยความโกรธผิวพรรณก็จะหยาบกระด้างหน้าตาก็จะหม่นหมอง บุคคลทั้งหลายก็ไม่อยากจะคบหาเพราะว่าเหมือนอยู่ใกล้กับวัตถุระเบิดก็ไม่รู้ว่าความโกรธนั้นมันจะระเบิดใส่บุคคลรอบข้างนั้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นนี่แหละ จิตที่เป็นอกุศล มักมากด้วยความเบียดเบียนก็จะทำให้กายนั้นหม่นหมองไปตามสภาพของจิต ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวต่อว่าแน่กาท่านเป็นผู้ถูกคนทั่วโลกนั้นโกรธเคืองอยู่ อาหารที่ท่านได้มาด้วยกรรมอันลามกด้วยการกระทำที่ชั่ว ย่อมไม่อิ่มย่อมไม่อิ่มท้องเพราะเหตุนั้นสีกายของท่านจึงเป็นเช่นนั้น จะเห็นได้ว่าประวัติของกาเนี่ยทั้งฆ่าสัตว์อื่นทั้งขโมยของใช่ไหมขโมยของมนุษย์บ้างขโมยของสัตว์อื่นบ้าง ในนี้อาตมาจะเล่าให้ฟังถึงตอนสมัยอาตมาอยู่ที่อุบล คือโรงครัวเนี่ยมันเปิดโล่ง ไม่มีกำแพง วันหนึ่งเนี่ย ของก็ถูกรื้อกระจุยกระจายทั้งหมดเลย ก็สงสัยว่าเฮ้ย ใครนะก็เพ่งไปที่เณรก่อนเลย นะเพราะว่าเณรชอบเข้าไปรื้อขโมยนะ ขโมยกินอาหารอะไรของโยมมันเป็นครัวของโยมเขาแต่อยู่ในวัด ก็ถูกรื้อกระจุยกระจายข้าวสารกระจุยกระจายหมดเลย ถามเณรเณรก็บอกว่าไม่ได้ทำ ก็ไปเปิดดูวงจรปิดก็เห็นฝูงอีกาเนี่ยมันเข้ามาจิกโหไม่น่าเชื่อนะมันจิกได้แบบเหมือนคนเลยกระจุยกระจายกล่องลังล้มหมดเลย ด้วยกำลังของฝูงอีกานับสิบกว่าตัวนะ จิกกระจุยกระจายเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าอีกาเวลามันหิวหรือมนุษย์ก็ตามที่ ติดข้องก็จะทำบาปอกุศลกรรมเพื่อให้ได้วัตถุนั้นมาเฉกเช่นเดียวกับอีกาที่ ได้ อาหารมาด้วยความไม่บริสุทธิ์นี่แหละจึงทำให้สีกายนั้น หม่นหมองไปตามอำนาจของจิต สหายพระโพธิสัตว์จึงกล่าวต่อว่า สหายส่วนเรานะ มิได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง มากินนะ มีความขวนขวายน้อย ไม่รัง ไม่มีใครที่จะรังเกียจเราใจไม่ห่อเหี่ยวภัยแต่ที่ไหนล่ะจะเกิดขึ้นกับเราหาไม่ได้ไม่มีนะไม่มีภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเราไม่เคยคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเพียงเพื่อหวังลาภสักการะเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีศัตรูไปที่ไหนใจมันก็ พร้อมที่จะเป็นมิตรใช่ไหมมีความเมตตามีมิตร ตราบใดที่เราไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นแสดงว่าตอนนั้นเรามีเมตตาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบุคคลทั้งหลายเราจึงไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายไม่มุสา ไม่ไปประพฤติทุจริตใดๆไม่ว่าจะทางกายหรือวาจาหรือแม้แต่ใจที่ไม่คิดประทุษร้ายบุคคลอื่น เพราะมีความปรารถนาประโยชน์ แก่บุคคลอื่นนี่แหละเพราะมีเมตตาเป็นไปออกหน้า เวลามีเมตตาเนี่ยจิตก็เป็นกุศลก็ย่อมทำให้ใจเนี่ยเบิกบาน ต่อไปพระโพธิสัตว์จึงกล่าวต่อว่าท่านทั้งหลายจงสร้างอานุภาพละปกติคือความทุศีลของตนเสีย อย่าเบียดเบียนบุคคลอื่นเที่ยวไปในโลกจะเป็นที่รักของชาวโลกเช่นเดียวกับตัวเราอันนี้ก็ชี้ทางที่จะเป็นประโยชน์ตอนแรกกล่าวโทษของบาปอกุศลใช่ไหม แต่ตอนนี้ให้เห็นคุณ ของการที่ละความทุศีลโยมข้างหลังอย่าเพิ่งคุยกันโยม โยมข้างหลัง ท่านโอม โยมหยุดเสียงแป๊บนึงนะอาตมากำลังเทศอยู่ต้องโทษโทษทีโทษที อ่ะกล่าวต่อนะเพราะฉะนั้น การที่พระโพธิสัตว์กล่าวนี้ก็ ชี้โทษของบาปอกุศลแล้วก็ชี้คุณของความเป็นผู้มีศีล ตราบใดที่บุคคลนั้นมีศีลก็ชื่อว่าละศีลละความทุศีลไปโดยปริยาย มันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ เมื่อใดก็ตามเช่นโยมมีการฟังธรรม นะมีจิตที่คิดที่จะต้องการหวังประโยชน์คือสุตตะคือการฟังฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขณะนั้นก็ชื่อว่าโยมละคายอะไรละคายโมหะ ความไม่รู้สภาวะตามความเป็นจริงความรุ่มหลงต่างๆเพราะฉะนั้นกุศลเกิดขึ้นครั้งคราวใดทำหน้าที่ละอกุศลโดยทันทีในขณะนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรพิเศษว่าจะต้องมาละอกุศลแล้วค่อยมาเจริญกุศล นะเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่โยมมีสติ ขณะนั้นก็ละความผู้ที่ไม่มีสติหรือละความประมาทนั่นเอง สติเป็นฝักฝ่ายของความไม่ประมาทนะ เนี่ยอันนี้ก็เช่นเดียว เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์จึงชี้ทาง ที่ให้การนั้นเน่ยเป็นผู้ประพฤติไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นแล้วก็ประพฤติอย่างเงี้ย เป็นไปในอัตภาพนั้นและคาถาสุดท้ายพระโพธิสัตว์กล่าวว่าผู้ใดไม่ฆ่าเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าไม่ทำทรัพย์ให้เสื่อมเอง ไม่ใช้ผู้อื่นทำให้เสื่อมมีเมตตาจิตในสัตว์ทั่วไปผู้นั้นย่อมไม่มีเวรกับใครๆนี่อันนี้ก็เป็นบทสรุปที่ดีมากเลยทีเดียวนะว่าการที่บุคคลใดไม่ฆ่าเองก็ดีไม่ใช้บุคคลอื่นให้ฆ่าก็ดีนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีงาม เริ่มตั้งแต่ใจแล้วนะที่ตนเองไม่คิดประทุษร้ายแล้วก็ไม่หวังที่จะไปพูดโน้มน้าวให้บุคคลอื่นไปประทุษร้ายบุคคลอื่น ไม่ไปขโมยไม่ไม่ขโมยเองหรือไม่ใช้ให้บุคคลอื่นขโมย โดยที่มีเมตตาจิตเป็นไปในสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณนี่แหละเป็นสิ่งที่ไม่สร้างเวรไม่สร้างศัตรู ดีไหมโยมนะคาถาเหล่านี้เนี่ยเมื่อฟังดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าบุคคลผู้นี้เป็นกัลยาณมิตรของสัตว์ทั้งหลายของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็สมควรแล้วที่พระผู้มีพระภาคสั่งสมบารมีก็เพื่อการที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัฏก็จำเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์ก็จะต้องฝึกนะเพราะว่าเส้นทางของพระองค์เนี่ยยาวไกลยาวนานแสนนานก็ต้องอาศัยอย่างนี้แหละฝึกแล้วฝึกอีกไม่ เหนื่อยไม่รู้สึกเบื่อในการที่จะพร่ำสอนสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงก็ได้เริ่มจากการที่มีเมตตารู้จักการแบ่งปันเกื้อกูลให้ตั้งอยู่ในศีลแล้วก็อบรมพัฒนาจิตใจของตนเองให้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราเองก็ต้องกลับมามองดูตัวเราเองนะว่าเราเองนั้นมีส่วนแห่งการผู้ที่ มักมากหรือยังยินดีติดข้องในปัจจัยสี่อยู่หรือเปล่า เพียงแต่แค่ว่าเรากลับมามองดูถึงเหตุความจำเป็นในการใช้สอย สิ่งเหล่านั้นทั้งหมด ไม่มีอะไรที่มันพ้นไปจากสภาพทุกข์คือบีบคั้นให้เราจำเป็นจะต้องใช้ เสื้อผ้า อาหารที่อยู่อาศัยและก็ยารักษาโรคเพียงเพื่อบำบัดทุกข์เท่านั้นเอง ทุกข์อันเกิดจากความหิวบ้างทุกข์อันเกิดจากความละอายที่ไม่ได้นุ่งผ้าบ้าง ทุกข์อันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดบ้าง นะทุกข์มากมายที่มันบีบคั้นเราและเราก็ต้องแก้ทุกข์เหล่านั้น เราไม่แก้ก็ไม่ได้ด้วยนะต้องหาอาหารที่เหมาะสมไม่ว่าอาหารนั้นสุดท้ายแล้วจะอร่อยหรือไม่อร่อยเมื่อมันหิวมากๆเราก็ต้องกิน นี่แหละแต่มันขาดวิธีการใส่ใจก่อนที่เราจะบริโภคหรือใช้สอยปัจจัยสี่เหล่านั้น เราก็ต้องอาศัยระยะ เวลานะเสพคุ้นบางครั้งมันก็เผลอไปใช่ไหมยินดีแต่งหน้าสมมุติเราแต่งหน้าแต่งตัวอาบน้ำก็อยากจะให้ตัวหอมๆมันเกิน จุดประสงค์นั้นไปเพียงแค่บำบัดกลิ่นเหม็นเท่านั้นเอง เราต้องการกำจัดกลิ่นเหม็นออกไปไอ้ความหอมมันเป็นส่วนเสริมและมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเวลาไปใส่ใจถึงความหอมแล้วตัณหามันจะเข้าไปเกาะเกี่ยว แต่เราเห็นแต่แค่ว่าทุกข์เราจะแก้ทุกข์มันเท่านั้นเอง ตัณหามันก็จะไม่ไปเกาะไอ้รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆเหล่านั้น ก็ต้อง ฝึกที่เราจะมนสิการใหม่เปลี่ยนความคิดของเราใหม่ เราไม่ได้ไปเปลี่ยนธรรมชาตินะ แต่เราเปลี่ยนวิธีมองหรือมุมมองต่อความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรพิเศษ และมันก็ไม่ยากด้วยในการที่เราจะเปลี่ยนมุมมองแต่แค่ว่าเราไม่เสพคุ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ อาศัยธรรมชาติที่มีอยู่เห็นไปตามความเป็นจริงไม่ได้เปลี่ยนแปลงดัดแปลงมัน เวลาเราเห็นมันไปตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะรู้สึกไม่ได้ไปยินดีติดข้องกับมันอีกเพราะ ปัจจัยสี่เหล่านั้นทั้งหมดก็ล้วนแต่ มีแล้วก็ดับไปเพราะเหตุปัจจัยเหล่านั้นใช้ก็เพียงเพื่อแก้ทุกข์ มีแต่ความบีบคั้นที่ทำให้เราต้องใช้เหล่านั้น และธรรมชาติทุกเหล่านั้น ก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้หนึ่งผู้ใด มีเกิดขึ้นก็เพราะเหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้อยู่ในอำนาจ นะไม่มีใครจะสั่งการได้ด้วย เนี่ยเวลาเห็นอย่างนี้บ่อยๆความติดข้องละคายก็จะเกิดความติดข้องในปัจจัยสี่ก็จะ บรรเทาลง ถูกละคายลงไปตามลำดับ ในเมื่อนั้นเราก็จะได้ชื่อว่าปลดปล่อยจากโซ่แห่งพันธนาการคือตัณหานั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ไม่อิ่มด้วยปัจจัยสี่ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพาน ได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร แจ้ง ข่าวให้ทราบนะวันนี้เนื่องจากโยมเจ้าภาพคือโยมพรพิลมงามสิรินะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรวัดเขาสนามชัย